สวัสดีค่ะ วันนี้ทัศจะพาเด็กๆจากบ้านฟัฟฟี่ทัศมา unbox เจ้าสิ่งนี้ค่ะ สิ่งนี้คืออะไรหรอคะ คือ T T Smart Pet Feeder with Vision ค่ะ ตัวนี้เนี่ยเขาเป็นเครื่องให้อาหารสัตว์เลี้ยงอัจฉริยะ หน้าตาสีขาวนวลตา มินิมอลมากๆ และที่สำคัญมีน้ำหนักแค่ หนึ่งจุดห้า กิโลกรัมค่ะ ใต้ฝาเนี่ยเขาจะมีตัวใส่ซองกันชื้นนะคะ แล้วก็ด้านในที่เขาประกอบมาให้ก่อนเลยค่ะ ก็จะมีเป็นคู่มือไว้ใช้สำหรับการใช้งานค่ะ แล้วก็สาย ยู เอส บี แล้วก็ตามด้วยซองกันชื้นค่ะ ที่ขาดไม่ได้เลยคือถาดอาหารของเด็กๆค่ะ ส่วนตัวถังชั้นแรกนะคะ จะเป็นถังจุอาหารค่ะ ถอดออกมาเนี่ยก็จะเป็นตัวชั้นด้านใน ซึ่งสามารถถอดเช็ดล้างได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มประกอบกันเลยค่ะ เริ่มจากตัวแรกนะคะ ทัชจะใส่ซองกันชื้นก่อนเลย
ตัวกันชื้นจะทำให้อาหารอยู่ได้นานถึง สิบ วันค่ะ
ส่วนสายชาร์จนะคะ ก็คือเขาจะให้สายชาร์จมาความยาวกำลังดีค่ะ แล้วก็มีที่ล็อกใส่สายให้ทำให้สายไม่ดูเกะกะจนเกินไป แล้วก็อย่าลืมใส่ถาดอาหารให้เด็กๆด้วยค่ะ ส่วนตัวถังที่ไว้สำหรับใส่อาหารตัวนี้เนี่ยเขาสามารถจุอาหารเม็ดได้ถึง สองจุดหก ลิตร หรือว่า หนึ่งจุดสอง กิโลกรัมนั่นเองค่ะ เครื่องสามารถสั่งงานได้ถึง สอง แบบด้วยกัน ซึ่งตัวนี้นะคะหากจะเริ่มจากการสั่งงานแบบแมนนวลก่อนเลยค่ะ เดี๋ยวเติมให้เสร็จก่อนนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วปิดฝาเลยอ่ะแบบแรกค่ะ คือการเติมแบบแมนนวลกดปุ๊บมาปั๊บแบบนี้เลยค่ะ ก็จะง่ายๆสบายๆนะคะ เด็กๆก็จะสามารถมาทานได้ตามระยะเวลาที่เรามากดนั่นเองค่ะ และแบบที่สองค่ะ สั่งงานผ่าน T T Smart App แค่กด Express Feeding อาหารก็จะออกมาตามคำสั่ง โดยเราสามารถเลือกสัดส่วนอาหารได้ มากสุดจะอยู่ที่ หกสิบ กรัม น้อยสุดจะอยู่ที่ ห้า กรัมค่ะ รวมไปถึงการตั้งเวลาในการให้อาหาร อันนี้เนี่ยค่ะจะลองตั้งเป็น สามโมงสี่นาทีนะคะ พอถึงเวลาอาหารก็จะออกมาตามเวลาเป๊ะ ทุกครั้งจะมีการแจ้งเตือนตลอดค่ะ การดาวน์โหลดและการติดตั้ง T T Smart App ข้างกล่องจะมี คิว อาร์ Code สแกนได้เลย หรือจะกดค้นหา T T Smart ก็ได้ค่ะ อย่าลืมลงทะเบียนกับอุปกรณ์ด้วย ซึ่งตัวนี้เนี่ยใครที่เข้าไปเชื่อมต่อแล้วนะคะ เลือกอุปกรณ์ค่ะ เลือกโหมด Pet แล้วเลือก Pet Feeder Wi-Fi ค่ะ อย่าลืมให้สมาร์ทโฟนของคุณเชื่อมต่อกับสัญญาณ Wi-Fi ที่เป็น สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ด้วยนะคะ หลังจากนั้นจะขึ้น คิว อาร์ Code แบบนี้ค่ะ เมื่อจับคู่เสร็จแล้วก็จะเด้งหน้าออนไลน์ของ T T Smart ค่ะ เราก็สามารถตั้งชื่อตามต้องการ อันนี้ทัดตั้งเป็น Fluffy Touch ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนเวลาใด เราสามารถให้อาหารสัตว์เลี้ยงที่เรารักผ่านสมาร์ทโฟนได้ เพราะสมาร์ทโฟนจะกลายเป็น Smart ไอ อาร์ Remote ถ้าเราคิดถึงเราก็สามารถเปิดกล้องพูดคุยกับสัตว์เลี้ยงได้อีกด้วยนะคะ เพราะว่าเขามาพร้อมกับกล้องที่มีความละเอียดถึง เจ็ดร้อยยี่สิบ พิกเซล โดยมุมกล้องจะสามารถมองเห็นถึงถาดอาหารหมดก็เติมได้ ที่สำคัญยังมีไมค์และลำโพงโต้ตอบกันได้ รวมถึงยังสามารถบันทึกวิดีโอและภาพถ่ายได้อีกด้วยค่ะ ส่วนเรื่องของการทำความสะอาดเหรอคะ ง่ายมากๆค่ะ เพราะนอกจากถาดอาหารที่สามารถถอดประกอบ ยังมีตัวถังที่ใส่อาหารสามารถถอดล้างได้เช่นเดียวกันค่ะ ส่วนที่เหลือเนี่ยก็สามารถเช็ดทำความสะอาดได้ตามสบายค่ะ ซึ่งตัวนี้แนะนำเป็นผ้าแห้งแล้วก็ฉีดน้ำยาเล็กน้อยค่ะ ตัว T3 Smart Pet Feeder with Vision เขามีการรับประกัน หนึ่ง ปี เหมาะสำหรับคนที่ทำงานไม่มีเวลา ไม่ค่อยได้อยู่บ้าน ทัดว่า T3 Smart Pet Feeder with Vision ตอบโจทย์อยู่นะคะ